กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับเอาละครับไปกันที่เรื่องแปดศพในตึก SCBPark กันนะครับไม่ต้องเขย่าขวดนะครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อืม
ข้ามเลยนะฮะเพื่อประหยัดเวลานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะอัปเดตความคืบหน้าคดีแปดศพในตึก SCBPark สำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ไทยพาณิชย์ ค่ะ
เอาละครับ
ก็ตำรวจยังมีการสืบสวนขยายผลในคดีนี้ต่อไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ตามข่าวที่ปรากฏค่ะ
จับไปแล้วสอง
จับไปสองค่ะ
กำลังจะออกหมายจับเพิ่มอีกอย่างน้อยห้า
อย่างน้อยห้านะคะ บอกว่าน่าจะมีอย่างน้อยนะคะ ห้าหมายจับ
ดังนั้นดังนั้นต้องไปกันที่ตำรวจ
ใช่ค่ะ เพื่อไปอัปเดตสถานการณ์เรื่องนี้นะคะ ความคืบหน้าในคดีนี้กันยังไม่จบเช่นเดียวกันนะคะ
ทวนข้อมูลนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือผู้รับเหมาที่ไปรับงานไทยพาณิชย์ในการไปติดตั้งเพิ่มเติมระบบความปลอดภัยเปลี่ยนระบบความปลอดภัยอะไรต่อมีอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ก็คือ
ผู้รับเหมาหลักคือน่าจะเป็นเมกาแพลเน็ต
เมกาแพลเน็ตใช่ค่ะ
เอาละครับไปกันที่
ไปกันที่พลตำรวจโทศานิตย์ มหถาวรนะคะ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยและคุณอมรรัตน์ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับเออผบ.สนิทครับ
ค่ะ
ครับ
ตกลงผมขอทวนข้อมูลพื้นฐานให้ชัดๆ mark mark ให้นิ่งๆนิดนึงนะฮะผู้รับเหมาหลักก็คือบริษัทเมกา
ครับ
เมกา
แพลเน็ตผู้รับเหมาช่วงมีอยู่สามบริษัทถูกต้องนะฮะ
เอ่อก็ประมาณนั้นครับ
ค่ะ
วันเกิดเหตุมีการส่งคนงานใหม่เก้าคนที่ยังไม่ผ่านการอบรมด้านความปลอดภัยเข้าไปทำงานที่ไซต์งานนี่ถูกต้องนะฮะ
เก้า ข้อมูลนี้
ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับ
เก้าคนนั้นเป็นคนของเมกาแพลเน็ตหรือเป็นคนงานของผู้รับเหมาช่วงครับ
ค่ะ
มีทั้งมีทั้งสองส่วนฮะ
ทั้งสองส่วน
ทั้งสองส่วนเลย
ดังนั้นดังนั้นขณะนี้ที่จับไปแล้วสองก็คือผู้บริหารของเมกาแพลเน็ตดังนั้นหมายจับที่จะออกออกหมายเพิ่มก็น่าจะเป็นผู้บริหารของผู้รับเหมาช่วงทั้งสามบริษัทถูกถูกต้องไหมฮะ
ก็ก็มีส่วนใกล้เคียงครับ
ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
สามบริษัทผู้รับเหมาช่วงก็จะต้องออกหมายจับด้วยก็น่าจะสามคนบริษัทละคนนะฮะแต่ที่บอกว่าจะออกหมายจับอีกไม่ต่ำกว่าห้านั้นนะฮะมันมาจากไหนเยอะแยะครับ
ห้ามหมาย ค่ะ มีส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานนี้อีกเหรอคะ
คือผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วนะฮะว่าคดีเนี้ยเป็นคดีที่กระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยการทำงานแบบมืออาชีพเนี่ยผมได้เน้นย้ำกับตำรวจทุกคนทั้งสืบทั้งสอบทั้งนครบาลเนี่ยใครเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคล
ครับ ครับ อือหือ
เราก็ต้องดำเนินคดีทั้งหมด
ครับ
นะครับไม่นั้นในส่วนที่เราจะออกหมายจับเนี่ย ผมยังไม่อยากพูดไปล่วงหน้าเพราะว่า
ครับ
เราต้อง ยื่นคำร้องต่อศาลก่อน
ค่ะ
ครับ
เมื่อศาลท่านอนุมัติ นะฮะ เราถึงจะเปิดเผยว่าเราจะจับ
ครับ
ทั้งนิติบุคคลและบุคคล
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับครับ
สำหรับพยานหลักฐานเนี่ยมีคนถามบ่อยก็ คือในวิทยามาตรา หกสิบหก อนุหนึ่งเนี่ย
อือหือ
ในการที่จะยื่นคำร้องต่อศาลอัตราโทษเกินสามปีเนี่ย จะต้องมีหลักฐานเชื่อได้ว่าบุคคลนั้นได้น่าจะได้กระทำความผิด
ครับ
ค่ะ
แต่ผมยืนยันว่าถ้าไม่มีหลักฐานเชื่อได้ว่าบุคคลนั้นน่าจะได้ความกระทำความผิด
ครับ
เราก็คงไม่ยื่น
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำที่ผมลงไปทุกวันเนี่ยก็คือติวเข้มไปเพิ่มเติมไปแสวงหาทั้งบุคคลพยานบุคคลพยานเอกสาร
ครับ
วัตถุพยานนานาเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตาม ประมวลกฎหมายอาญาวิทยา มาตรา หกสิบหก ที่ผมกราบเรียนไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ให้สบายใจแล้วกัน
ครับครับ
อืม
คือผมยังไม่อยากเปิดเผยว่าจะออกกี่คนนะฮะแล้วก็ใครบ้าง
ครับ โอเคได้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 
บริษัทนู้นบริษัทนี้มันมันจะเป็นอุปสรรค ทั้งสองส่วน
ค่ะอันนี้เข้าใจ
ได้ได้ ครับ
เข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้ว
ค่ะอืม
ได้ได้ผมจะไม่ถามเรื่องจำนวนคน
นะฮะ
ค่ะ
และผมจะไม่ถามเรื่องของชื่อคนเนี่ยนะครับผมจับแค่โครงเรื่องว่าเราได้จับผู้บริหารของผู้รับเหมาหลักไปแล้วสองคน
ครับ ถูกต้องครับ
แน่นอนที่สุดโดยรูปเรื่องมันก็จะต้องขอออกหมายจับผู้บริหารของสามบริษัทรับเหมาช่วงในนี่มันเป็น step ของมันแต่ขณะเดียวกันข้อหาข้อกล่าวหาที่ตั้งกันขึ้นมานั้นก็คือประมาทเป็นเหตุให้มีคนตายถูกต้องนะฮะ
ถูกต้องครับ
คำถามก็คือใครประมาทมั่งใคร
สองเก้าหนึ่งครับ
อืม
ประมาทมั่งถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ใครประมาทโดยตรรกะชั้นเดียวเชิงเดียวผู้รับเหมาหลักผู้รับเหมาช่วงเนี่ยต้องรับไว้ก่อนก็คือเป็นคนกลุ่มแรกแหละถูกต้องนะฮะ
ครับ
keyword มันอยู่ที่เขารับสารภาพว่าส่งคนงานใหม่เก้าคนที่ยังไม่ผ่านการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยเข้าไปทำงานในวันนั้นแล้วจึงเกิดเรื่องถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
อืม
ใครส่งคนเก้าคนที่ยังไม่ผ่านการอบรมเข้าไปทำงานคนนั้นต้องรับผิดชอบถูกต้องนะ
อ่ะเพราะใช่ฮะ
จบ <laughs> ไอ้ผบ.ครับทางทางเจ้าหน้าที่หรือวิศวกรหรืออะไรต่อมีอะไรของซีกธนาคารไทยพาณิชย์นี่ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหรือไม่ครับ
หลักฐานยังไปไม่ถึงครับ
ยังไปไม่ถึง
อ๋อ
เหมือนสปริงนิวเนี่ยฮะ
ยังไปไม่ถึง
มันก็แบ่งหน้าที่กันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ได้ เพราะว่าถ้าเรื่องการเงินการธนาคารเนี่ย ธนาคารไทยพาณิชย์ปฏิเสธไม่ได้ถ้ามีปัญหานะ
อืม
ครับ
เพราะเขาเป็นเชี่ยวผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการธนาคาร
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องความรักษาการปลอดภัยเนี่ยท่านไม่เชี่ยวชาญ
ครับ
ท่านก็จ้างเอาซอร์สนะฮะมีบริษัทหนึ่งมารับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรง
อืมใช่ใช่ใช่ ครับ
นั้นเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านไงฮะว่า
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าท่านไม่จ้างเนี่ย ท่านไม่มีคู่สัญญามารับผิดชอบด้านนี้เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าท่านจะต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่
ครับ โอเคทีนี้
อืม
ใช่ไหม
ที่กับครับ
ชัดเจนไหมฮะ
ชัดเจนฮะชัดเจนฮะกลับเรียนนิดนึงผู้บริหารของผู้รับเหมาหลักผู้ผู้รับเหมาช่วงต้องรับผิดชอบทีนี้ทีนี้ระดับโฟร์แมนของบริษัทเหล่านั้นต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่ฮะระดับโฟร์แมน
ค่ะอันนี้ชัดเจนค่ะ
ถูกต้องเลยฮะคุณดนัยนี่พูดถูกเลยคิดถูกเลย
เนี่ย อืมระดับโฟร์แมนนะ
เป็นนักกฎหมายป่ะไม่ทราบฮะเนี่ย
หัวหน้าคุมงานค่ะ
อะไรนะฮะ
เป็นนักกฎหมายด้วยป่ะฮะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ครับนะฮะ
ผมผมเป็นสื่อครับ
ในวิญญูชนวิญญูชนคนทั่วไปก็พูดได้คิดได้แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ระดับโฟร์แมนนะฮะ
อืม
ใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
ครับ
อ๋อนึกออกละนึกออกละที่บอกว่าหมายจับเพิ่ม
คุณต้อง ครับผมครับผม
หมายจับเพิ่มนั้นจะเกินห้านั้นจะมีโฟร์แมนด้วยอ่าโอเค
เกินห้าหมาย
ใครมีหน้าที่
นอกจากเจ้าของ
ใครมีหน้าที่แล้วไม่มีความระมัดระวังฮะปราศจากความระมัดระวังตามวิสัยและพฤติการหรือระมัดระวังแล้วหาได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอไม่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นประมาทแล้ว
ก็อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมอืมใช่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 
ค่ะ
ครับ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วโฟร์แมนโฟร์แมนโฟร์แมนคืนวันนั้นโฟร์แมนที่คุมงานเนี่ย ในคืนวันนั้นเนี่ยใครบ้างคนนั้นต้องรับผิดชอบ
ผมยังไม่ได้พูดนะฮะแต่ผมพูดในหลักการผมพูดในหลักการแล้วกันยังไม่ระบุตัว
ในหลักการในหลักการ
อ่าในหลักการเข้าใจ
บุคคล
ในหลักการ
ตรงกันค่ะ
ในหลักการเนี่ยนะฮะ
ครับผม ใช่ฮะ
เอาละครับเรื่องของคดี SCBPark ก็น่าจะมีความคืบหน้าประมาณนี้หรืออยู่อย่างเดียวก็คือบุคคลที่จะออกหมายจับเพิ่มนั้นชื่ออะไรกันแน่ก็ต้องรอกัน
ครับ
ยังมีขั้น
ใน
ต้อง
ตอนต้อง
วันนี้
รอกัน
รอ
ในวันนี้คงจะเห็นความชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
นะว่าในภายในวันนี้ฮะผมคิดว่างั้น
หมายถึงวันนี้น่าจะออกหมายได้ใช่ไหมคะหมายถึงจะ
เมื่อคืนเราตรวจสำนวนกันถึงตีสองตีสามเนี่ย
โอ้ฮะฮะฮะ
ค่ะ
ความเรียบร้อยฮะครับผม
อืม
ครับทีนี้ทีนี้อย่างนี้ครับ
ครับ
ท่านผบ.ครับมีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังไลน์เข้ามาที่ สถานีบอกว่า ที่ที่ที่ท่านผบ.บอกว่าไทยพาณิชย์ไม่ต้องรับผิดชอบนั้นก็อาจจะไม่ถูกต้องนักถ้าไปดูกฎหมายนะกฎหมายการทำงานจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงผมไม่ทราบว่ากฎหมายอะไรนะฮะ
ครับ
อาจจะกฎหมายความปลอดภัยเรื่องอาคารเรื่องอะไรหรือเปล่าเจ้าของอาคารเจ้าของสถานที่จะต้องประเมินความเสี่ยงต้องมีอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ยังยืนยันว่าไม่ต้องรับผิดชอบนะฮะ
หมายถึงในส่วนของเอสซีบี
คือผมเรียนเรียนให้ทราบณเวลานี้นะเราก็พยายามตรวจสอบทุกทุกทุกประเด็น
ครับ
ทุกเรื่อง
ค่ะ
นะครับยังยังไม่มีพยานหรือหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงท่าน
ครับ
นะฮะถ้ามีเราต้องดำเนินคดีครับผมไม่ได้แบบว่าไม่ไม่ดำเนินคดีนะแต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับธนาคารพาณิชย์
อืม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  ครับ
ไทยพาณิชย์เนี่ยซึ่งเป็นธนาคารของใหญ่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ชื่อเสียงของท่านเนี่ยบางทีเราก็ต้องดูดูว่าให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วย
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เพียงแต่ข้อมูลยังสาวไปไม่ถึงในจุดนั้น
โอเค
ยังไม่มีพยาน
ยังไม่มี ค่ะ
โอเค
เชื่อมโยงไปถึง ธนาคารครับผม
ครับครับแล้วขอไปอีกเรื่องหนึ่งครับเเห็นบอกว่าเช้ามืดวันนี้นะครับรองผบ.ศรีวรารังสิพามนกุลนำกำลังไปปิดล้อมตรวจค้นผู้ผู้มีอิทธิพลแถวแถวเพชรเกษมสี่สิบสี่ท่านผบ.ไปด้วยไหมครับ
อืม เสมสิบ
เอ่อที่จริงเราระดมมาตั้งเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบจุดกลุ่มผู้
เมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเลยฮะ
ฮะ
กลุ่มผู้มีอิทธิพลทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ปูลงพื้นที่
เรียกหัวคิวรถรับจ้างสาธารณะมือปืนรับจ้างนะหรืออบายมุขทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
เราก็ดำเนินการไปแต่วันนี้ มอบหมายให้ชุดกองสืบ ไปดำเนินการสามจุด นะฮะ
สามจุด
ค่ะ
ครับผม
สามจุดลง
อืม
เดี๋ยวผมจะไปไป
พื้นที่ไปหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
สามจุดนี้ลงพื้นที่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็ตรงเลยฮะทั้งสามจุดก็มีผลการจับกุม
ที่ ที่ไหนบ้างคะ
มีที่เพชรเกษม
ค่ะ
นะแล้วก็มีที่ตลิ่งชัน
ตลิ่งชันค่ะ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งฮะที่ก็ท่านท่านศรีวราท่านก็ เป็นผู้ร่วมในการที่
นำทีมไปเลย
ครับผม
ค่ะ
จุดที่หนึ่งก็คือเพชรเกษมสี่สิบสี่จุดที่สองก็คือตลิ่งชันจุดที่สามบางบอนหรือเปล่าฮะ
ตลิ่งชัน
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อบางบอนด้วยนะฮะ
ครับครับครับ
บางบอนมีผู้มีอิทธิพลด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกประเภท เรียกดอกเบี้ยอัตราสูงฮะ
อ๋อรีดดอกเบี้ยปล่อยเงินกู้
อ๋อ อ๋อผู้ปล่อยเงินกู้
ปล่อยเงินกู้อะทวงหนี้อะไรพวกนี้นะฮะแก๊งทวงหนี้แล้วก็
ค่ะ
เอาที่เรายึดได้ส่วนใหญ่ก็เป็นรถพวกรถยนต์จักรยานยนต์ณเวลานี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาวุธปืนด้วย
อ๋อ
มีอาวุธปืนด้วยนะคะที่พบ
อ๋อครับ ครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ สรุปก็คือเช้าวันนี้ไปกันที่สามจุดเพชรเกษมสี่สิบสี่ตลิ่งชันและบางบอนนะครับ
ครับผม ครับผมครับครับ
เมื่อวานปูพรมหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเฉพาะเขตนครบาลเหรอฮะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
โอ้
พบอะไรผิดปกติยังไงไหมคะเมื่อวานปูพรมไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบจุด
ก็ก็จากรายงานเบื้องต้นก็ยังพบบางจุดนะฮะซึ่งยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นจุดใหญ่สำคัญเท่าไหร่
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่จะเรื่องยาเสพติดนะฮะแล้วก็อาวุธปืนแล้วก็พวกประเภทที่แก๊งทวงหนี้ฮะซึ่งเป็นรายเล็ก
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ๆนะฮะซึ่งเราเราระดมกันทั้งหมดนะเพราะว่าผมได้วางมาตรการว่าเป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
แล้วพวกเนี้ย
อืม
มันเป็นพวกที่พวกเราเอ่อต้องเร่งรัด
ครับ
กวาดล้างเพราะทำให้เกิดความเสียหายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ผมยังบอกตลอดเวลาว่าเราไปปล่อยให้มีไม่ได้หรอก
อืม
ผมยังบอกเล่นๆกับน้องๆว่าสะกดไม่เป็นหรอกอิทธิพลอ่ะ
ครับ
พวกนี้ทำผิดกฎหมายฮะ
อืมใช่ใช่ใช่
เราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายต้องต้องเอากฎหมายไปดำเนินการพวกนี้อย่างเด็ดขาดฮะไม่ต้องห่วงครับ
ครับครับเอ๊ะ
อืม
ครับผม
เมื่อวานหนึ่งร้อยยี่สิบจุดมีแถวแถวดอนเมืองบ้างไหมครับ
เอ่อผมจำไม่ได้แน่นะเพราะว่า มันมีหลายที่ฮะหลายที่
ฮะ เอ๊ะเช้าวันนี้เช้าวันนี้เนี่ยไปคลีนนิ่งพื้นที่ไล่ตั้งแต่เพชรเกษมสี่สิบสี่ก็คือบางหว้า
นะครับ
เออ
เรื่อยมาถึงตลิ่งชันและก็ไปจอดป้ายที่บางบอนเนี่ยจะไปล้างอิทธิพลใครหรือเปล่าเนี่ย
ตลิ่งชัน
ไม่มี ไม่มีฮะผมยืนยันนะฮะว่า เราทำงานเนี่ยเราเป็นมืออาชีพ
ครับครับ
ค่ะ
มาไม่ว่าใครหรือใครเราไม่มีการกลั่นแกล้งใครอย่างแน่นอนนะถ้าใครไม่ใครไม่อยากถูกจับกุมดำเนินคดีไม่อยากติดคุกติดตาราง
อืม
ครับ
ก็อย่าไปทำผิด
ครับ
ค่ะ
ผมยืนยันเนี่ยทำผิดแล้วมีเงินท่วมฟ้าท่วมแผ่นดินก็ซื้ออิสระภาพไม่ได้
อืม
อืม
ผมมาอยู่ภาคสองผมบอกเลยผมมาทำความดีมาทำให้บ้านเมืองสงบใช้
ครับ
ค่ะ
กฎหมายเป็นเครื่องมือไม่กลั่น
ครับ
ค่ะ
แกล้งไม่รังแกไม่เอาเปรียบไม่แสวงหาประโยชน์อย่ามาทำผิด
ครับ ครับ ครับ
ทำผิดก็เจอกัน
อืม
ครับครับวัน
ค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้จะไปโซนไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูต่ออีก
บอกก่อนไม่ได้หรือเปล่า <chuckles>
คือตอนนี้นะผมเนี่ยจะพยายามจะเคลียร์ในเรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์
ฮะ อ๋อ
นะ
ค่ะอ๋อเคลียร์คดี
ฮะฮะฮะ
เรียบร้อย
นี้ก่อนให้จบก่อน
นะ
อืมอืมอืม
ให้จบเลย
ค่ะ
อืมอืม
แล้วเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ก็ค่อยค่อยๆเก็บทีละเรื่องละเรื่องละเรื่องแต่ยืนยันว่าจะทำให้ มีความปลอดภัยแล้วก็ทำให้คนกรุงเทพมีความสุขให้ได้ครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับ
เมื่อคืนยังไปปล่อยไปปล่อยโครงการรู้ไหมฮะ
เมื่อคืนเหรอฮะ
มีอีกโครงการหนึ่งเขาว่ายุทธยุทธการตรวจไม่หลับไม่นอนนะ
ยุทธการ
ยุทธการตรวจไม่หลับไม่นอน
ตรวจ ค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อคืนมีการตรวจปล่อยแถว
คือบกนสอง อ่าบกนสองฮะก็ก็เริ่มเป็นโครงการขึ้นมาก็ให้ตำรวจเราเนี่ยฮะ
อบกนสองอืมอืม
ตำรวจเราได้แสดง show of force นะฮะให้พี่น้องประชาชนเกิดความ
อืม
อบอุ่นใจ
ครับ
ค่ะ
เกิดความมั่นใจว่าเราทำงานเต็มที่ไม่ต้องห่วงครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ผมยืนยันครับ
อ่ะ ประธานโทษครับนสองเนี่ยมันได้แก่พื้นที่ไหนครับ
ค่ะ โฟกัสไปพื้นที่ไหนคะ บกนสอง
บางเขนนะ
บางเขน
ห้วย
อืม
บางเขนสุดสาดินแดงอะไรนะไม่ใช่
ห้วยขวางนี่ฮะ
ดินแดง
อ๋อ
ทางโซนนั้นนะฮะ
อ๋อโซนนั้นโซนนั้น
ทาง
ค่ะ
บางเขนห้วยขวางดินแดงแถวๆนั้น
กับกับดอนเมือง
ดอนเมืองด้วยไหมคะ
ดอนเมืองด้วยเหรอ
ฮะทุ่งสองห้อง
อ๋อ ดอนเมืองด้วย
ครับผม
ทุ่งสองห้องอ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรทำนองเนี้ยนะ
ค่ะ
อ๋อทางทางทางนสองเขาเป็นคนคิดขึ้นมาเองนะฮะยุทธการตรวจไม่หลับไม่นอนนะตั้งชื่อมันอย่างนี้เลยนะฮะ
ไม่หลับไม่นอน
ใช่ฮะเพราะว่าเหมือนกับที่เราทำรถตู้รับส่งพี่น้องประชาชน
<laughs>
ค่ะ
นะฮะตั้งแต่ห้าสี่ห้าทุ่มถึงตีห้าเนี่ย
อืมอืมอืม
เอารถตู้ที่เราเช่าอยู่ทุกวันนะฮะ
ฮะ
วันละพันกว่าบาทเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
อืม
นะฮะ
ค่ะ อืม
คุณคุณอมรรัตน์อยู่แถวไหนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะฮะเดี๋ยวผมจะได้ให้เขาไปช่วยรับส่งถ้ากลับบ้านดึก
จะให้ตำรวจไปส่งถึงบ้านเนี่ยนะก็อยู่ที่แถว
อืม
ๆใช่ฮะ
ลาดพร้าวนี่เองฮะท่าน
เลยฮะ
แถวๆนี้แหละค่ะ <chuckles>
โทรไปเลย ท่านโทรไปเลยถ้ามาดึกๆนะหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
หรือโทรไปที่โรงพักอะรับส่ง
อันนี้หมายถึงจะให้บริการ ตลอด ช่วงกลางคืนตลอดในพื้นที่หมดเลยเหรอคะ
ตลอดทั้งแปดสิบแปดสนนะฮะเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัยฮะ
แปดสิบแปดสนเลย อืม
เราเห็นใจ
คนที่จะใช้บริการรถตู้ของตำรวจยามค่ำคืนนั้นต้องโทรไปที่ไหนฮะ
โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปที่สถานีตำรวจหรือโทรไปที่ผู้กำกับนี่ผมกำลังจะต่อ ทำเป็นแอปนะฮะเพื่อจะให้
ลิงก์ได้
ให้พี่น้องประชาชนกดได้เลยจะได้รู้ location ท่านนะฮะ
อ๋อถ้าเป็นแอปอันดีที่สุดเลยฮะ
ค่ะ เริ่มเมื่อไหร่คะเริ่มเมื่อไหร่คะ
ใช่ฮะ
โครงการนี้คะ
นี่เริ่มเราเราเริ่มมาเป็นเดือนแล้วฮะผลตอบรับก็ค่อนข้างจะดีพี่น้องประชาชนรู้สึก
อ๋อค่ะ
ท่านมีความสบายใจลูกหลานท่านกลับบ้านดึกๆดื่นๆไปทำงานกะดึกๆอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ค่ะอุ่นใจ
อืมอืม
ก็ฝากคุณดนัยและก็คุณอมรรัตน์ช่วย
ขึ้นอืม
ครับ
ประชาสัมพันธ์ด้วย
โอ
ได้ค่ะ
เรามีรถบริการแปดสิบแปดคันแปดสิบแปดสนครับ
เคนะ
แปดสิบแปดคันแปดสิบแปดสน
แปด แปดสิบแปดคันคันละหนึ่งสน
ครับผม
โอเคเอาละครับก็ประชาสัมพันธ์กันตามนี้ กราบขอบพระคุณมากครับท่านผบ.ครับ
<laughs> ครับ ยินดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะกราบขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับ
พลตำรวจโทศานิตย์ มหถาวรนะคะ
เออ ครบทุกประเด็น
โครงการดีๆก็ดีนะ
ครบทุกประเด็นอ่ะพักสักครู่
ค่ะ